ครับสวัสดีครับในช่องของดีเจคำแลนด์วันนี้มาแอ่วเวียงป่าเป้ามาเจอเดลิเวอรี่นะครับเนาะโอ้เปิ่นงามนะครับเนาะเปิ่นมีกับข้าวกับป๋านะครับเนาะ เนี่ยโดยเปิ่นทำเป็นเดลิเวอรี่เลยนะครับเนาะพอได้ไม่กล้าไม่ขายพอนะครับวันนี้โอ้ อันนี้เนี่ยในรถเองเลยเนาะ
เจ้า
มีบัลลังก์มีกันเดียวได้เวียงป่าเป้าอีกอะ
แม่นเจ้า
กันเดียวนี่เนาะ
เจ้า
โอ้กับข้าวแบบว่าเอาอาหารตามสั่งมาอีโดยตรงเลยครับเนาะ
เจ้า
โอ้เดี๋ยวพอเปิ่นทำวันนี้มีเมนูหลายเมนูนะครับ นี่ ดูเปิ่นมีรถพ่วงด้วยนะครับ ครับดูครับ อาหารเปิ่นพักเปิ่นอย่างมีมด โอ้มี เอ๊ะเนาะเข้าท่าดีนะครับเนาะเอ๊ะเนาะเป็นเรื่องเวลีเลยนะนี่นะ
เจ้า
เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวพอเปิ่นทำกับข้าวกับป่ากันนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับบอกจะว่าเป็นอาหารเดลิเวอรี่อย่างเดียวนะครับ จะมีอันก๋วยเตี๋ยวมันห้องก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเนี่ยฮะนี่ เป็นในรถมาเลยนะครับ ราคาก็บ่แพงนะครับ350มีน้ำพริก โอ้350อ่ะโอ้30 35นะครับ น้ำพริกมี
เจ้า
อันมีปรุงเองเลยเนาะครับเนาะตัวแม่ก้ากำลังอันครับโทรศัพท์อยู่ตอนนี้
ไอ้คุกกี้อยู่
เออนะ ก๋วยเตี๋ยว
ยังจะไปข้างในก็โอ้มันนี่
โอ้
โดนคุณหวานนะเจ้า
วันนี้มาเจอสองกันนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวตัวแล้วก็มีเดลิเวอรี่เดลิเวอรี่อีกอะ
ก๋วยเตี๋ยวแม่คำแปงเจ้า
อ๋อครับฟังจื่อนะครับจื่อแม่คำแปงอย่าแปงน้อยเด้อแปงก็แปงอ่ะ
อันนี้แม่วันนี้สิตัง
เออ
ก็จะลงนี่
ดูนี่ครับ
จะหายเด้อ
โอ้นะครับนี่
แม่วันดีเจ้า
ครับแม่วันดี
คำแปงเจ้า
โอ้วันดีคำแปงเนาะคำป้อคำปันมาลีจำปามาลีคำน้อยจันตาบัวลอยมีนี่หมดเนาะ บนทำนะครับเนี่ย นี่หมออยู่ในนี่เลยนะครับเนาะใช้อาจจะแก้ถังธรรมดาเนี่ยเนาะถังน้อยถังใหญ่เนี่ย เออนี่
ปากกลางเจ้า
เออ
มีต้มยำ
นี่อันนี้อย่างก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับเนี่ย
นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ้า
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะโอ้ใส่มะนาวเนี่ยบ่ขางมะนาวบ่ขางก็บ่ขาง
ปางเจ้า
บ่ขางเนาะ
เจ้า
เออมีเครื่องปรุงพร้อมหมด นะครับปรุงแบบตามใจชอบคนเดียวเลยนะครับ นี่ มันมีเครื่องปรุงตั้งหน้าให้ด้วยนะครับ
ส้ม ต้องปรุงนะ อันนี้
นี่แค่หมูนะครับเนาะไม่แค่หมูหุ้นตัว
นั่นเอาอย่างเจ้า
ตั้งเดลิเวอรี่ของเขาวันนี้สองกันประชันกันอยู่นี่นะครับวันนี้ อันนี้พัดนะครับนี่
พัดซีอิ๊วเจ้า
ผัดซีอิ๊วในรถเลยนะครับเนาะแจ้รถเข็นรถก็ห้องว่าสามล้อพ่วงนั่นนะครับเนาะนี่เปิ่นพัดอันนี้เลยนะครับเนาะ เขาบอกต้องไปนั่งกินไหนโทรเอิ้นได้ก็โทรเอิ้น โทรเอิ้นได้เลยเนาะ
ทุกวันเจ้า
มาถึงวันแล้วแต่สถานที่เปิ่นว่าเขาจะไปที่ไหนทางใดเนาะ
เจ้า
นี่ผัดซีอิ๊วผัดสดๆเลยนะครับกินนี่เลย เปรียบเสมือนว่าเขาไปนั่งกินร้านน่ะกินร้านในตรงนะครับ โอ้ เข้าท่าดีนะครับเนาะกำลังมาหันเนี่ย <laughs> แบบนี้นะครับเนาะพอกันเอาเองนะครับ ดูผัดซีอิ๊วนะ น่าดีอยากเนาะ ถ้าลมทะเลมีนี่หมดเลยเนาะครับเนาะ
เจ้า
เนี่ยอีเบิร์ดเลยยังครับนี่เพ่นี่
เจ้าหลายเดือนแล้วเจ้า
หลายเดือนเลยเนาะ
หนีจากตังอื่นมานะเจ้า
ฮะ
หนีจากตังอื่นมานะเจ้าโควิดมาอยู่บ้านเจ้า
หนีจากทางอื่นมา อ๋อแต่ก่อนไปขายอยู่ที่ไหนครับอุตรดิตถ์กะ
เจ้า
อยู่อุตรดิตถ์แล้วก็หนีมาโควิดช่วงโควิดเนี่ยเลยหนีมาเจียงไฮ้บ้านเฮาด้วยก่อนเนาะ
เจ้า เจ้า
อ๋อ ส่วนมากเขาบ่หันนะครับส่วนมากเขาจะหันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นนั่นก๋วยเตี๋ยวเป็นอย่างนี้เนาะครับเนาะก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนั่นเจียงไฮ้ก็มีแต่ว่านี่เป็นร้านเดลิเวอรี่อาหารตามสั่งเคลื่อนที่เนาะ
เจ้า
โอ้ เหมาะแต่นะครับเนี่ย นะครับมันมีหลายอย่างครับเดลิเวอรี่นะครับเดลิเวอรี่นะครับเนาะ มีนะครับมีหลายอย่างนะครับเนาะ ผัดเผ็ดของทะลมทะเลทั้งนั้นนะครับ ที่เปิดแก๊สไว้ข้างนอกเพ่นะครับนี่แก๊สถังแก๊ส โอ้ป้ายอย่างมาเป็นนครราชสีมาป่ะนะ
อยู่โคราชมาก่อนเจ้า
อยู่โคราชมานะครับเนาะแล้วมาขายจากบ้านเฮาก่อนเนาะ
เจ้า เจ้า
ครับมียังวะเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูมีน้ำตำเจ้า
อ๋อจะมีนะนี่มานี่น้อยขันนี่นะครับเนาะ ที่สั่งผัดซีอิ๊วแล้วก็ผัดพริกแกง ปลาอย่างนี้ปลาหมึกนะครับเนอะ
เจ้า
ผัดพริกแกงปลาหมึก ก็โขกกระทะให้ฟังอย่างน้อย <laughs> อยากกับข้าวกับปลาในกระจ่างถ้าบดเหรอ
ทำแล้วปรุงนี่ไปปรุงก็กันพุ่นก็ได้นะ
<laughs> ข้ามมาปรุงกันนะเพ่วะ
น้อยใจเด้อวันนี้น้อยใจ
ไม่กล้าก๋วยเตี๋ยวก็ตักใส่ติ๊กๆนะครับเนอะ
มันก็มีวันอยากวันไม่อยาก
เออ
ได้น้อยใจเหรอ
มันน่ะอย่าหัวหน้าบอกคือโต
เออ
ชอบขับเลยเราแหละยำมีก็เจ้ายำ
ก็ย้ายมีอยู่ย้ำมีก็ว่าเออหมี
<laughs> พอแล้วนะครับเนาะนี่ นี่ก็ปรุงกันอยู่นะครับน่าเป็นเดลิเวอรี่ มาประชันกันวันนี้ระวังก๋วยเตี๋ยวกับอาหารตามสั่ง <laughs> ราคาถูกนะครับก๋วยเตี๋ยวนะแค่ราคาถ้วย35 บาท40ก็มีแล้วแต่เขาจะสั่งรสไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปูนนะครับเนาะเดลิเวอรี่เนี่ยกับอาหารตามสั่งนะ40 ดาว45ทุกเมนูโอ้ผลหนักผลหนักครับ45ทุกเมนูนะ
เอา
เดลิเวอรี่
เอาเปรี้ยวบ่
ราคานี่ราคาประมาณเต่าตีเขาอันขายตามร้านก็เขามาเปิดตามร้านกันเลยว่ามาเพิ่มมาน้อยหนึ่ง
บ่เพิ่มเจ้า40 บาทเหมือนกันเจ้า
มาเพิ่ม 40 บาทถ้าไข่ดาวเหรอมีเพิ่มไข่ดาวมา
ไข่ดาว45เจ้า
45เนาะอ๋ออันไหนแกน5 บาทเนาะ
เจ้า
อ๋อ เนี่ยอันนี้เรียกพัดไหนก็ พัด
ผัดเผ็ดปลาหมึก
พัดพริกแกง
ลูกค้า ลูกค้าบ่เอาผักบ่เอาอย่างเจ้าเอาแก่
ก็ผัก <laughs> มีเพียบพร้อมหมดเลยเนาะนี่เนาะ
เจ้า
เข้าบ้านเนี่ยยากับข้าวนี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
เจ้า
เนาะ
เจ้า
แล้วถ้าอยู่บ้านเนี่ยผมยกลงกันเนาะ
บ่ยกละเจ้า
<laughs> ปอละอ่อนกิ๋นเนี่ย กิ๋นเนี่ยเนาะ
ปอละอ่อนบ่มีเจ้า
เออ บ่มีแหมหม้อ เออ มันยากจะได้บ่มีน่ะ
เอ๊ะ เปิ้นละไปเหียมันล้ำเจ้า
อ๋อ ธรรมดาเนาะ โอ้ย
แม่ฮ้างรุ่นน้อง นี่แม่ฮ้างรุ่นปี้
เอาละ เอาละครับเนาะ เดี๋ยวมาแม่ฮ้างรุ่นปี้ก่อน ไอ้หนู อันนี้หนู
แม่ฮ้างรุ่นปี้
แม่ฮ้างรุ่นปี้หม้อ โอ้ย นะครับเนาะ เออ ระวังแม่ก๊าก๋วยเตี๋ยวกับแม่ร้านอาหารต๋ามสั่ง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวกับอันเดลิเวอรี่ ต่างคนต่างห้างนะครับเนาะ ครับ ก็ฝากกั๋นมาตวยนะครับ ในช่องของดีเจคำแลนนะครับเนาะ ชอบกดไลก์กดติดตามเข้ามาในช่องนี้นะครับเนาะ วันนี้มาเจอเลยถ่ายมาหื้อผ่อกั๋นก่อนนะครับ วันนี้มันเมินนานหันเตื้อนะครับ แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่ตังในเมืองเนี่ยหันมาละเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเป๋นก๋วยเตี๋ยวมันจะเป๋นป๊อกๆ ป๊อกๆ ของเฮา ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ นะ แต่ผมมันยังมาสะดุดใจ๋ตี้เดลิเวอรี่นะครับนะ อัน 40 นะ 40 ดาว 45 ทุกเมนูนะครับ เป๋นอาหารต๋ามสั่งนะครับเนาะ ครับ ปะกั๋นใหม่ในช่องหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ